อาจารย์พวงทองพวกพันธ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าถ้าดิฉันเป็นที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยจะบอกให้พรรควางเรื่องการเจรจากับกัมพูชาเพื่อนำทรัพยากรพลังงานใต้ทะเลมาใช้ร่วมกันเพราะพรรคเพื่อไทยไม่มีทางทำสำเร็จแถมจะโดนพลังชาตินิยมเล่นงานจนย่ำแย่และอาจลุกลามเป็นวิกฤตการเมืองแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับกรณีปราสาทพระวิหารมาแล้วราคามันแพงเกินไม่คุ้มค่าต่อให้มีคุณภูมิธรรมและคุณนพดลย้ำแล้วย้ำอีกว่าเกาะกูดเป็นของไทยและจะไม่มีวันเป็นของกัมพูชาแต่พวกเขาก็จะพูดซ้ำๆอยู่ดีว่ารัฐบาลเพื่อไทยกำลังจะยกเกาะกูดให้กัมพูชาจะทำให้ไทยเสียเปรียบกัมพูชาเพราะคุณทักษิณมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ขอให้คิดถึงตอนเกิดปัญหาพระวิหารเลยต่อให้เขาเอาข้อมูลมาวางตรงหน้ากลุ่มต่อต้านทักษิณก็จะไม่ฟังและสามารถเสกสรรความเท็จขึ้นมาได้มากมายไม่ว่าจะเป็นไทยยังมีสิทธิที่จะอุทธรณ์คำสั่งศาลโลกเมื่อปี 2505 สามารถรื้อฟื้นคดีปราสาทพระวิหารได้แต่ข้อเท็จจริงก็คือสิทธิในการอุทธรณ์ต้องทำภายใน 10 ปีหลังคำพิพากษาศาลโลกยกแต่ซากปรักหักพังของปราสาทให้กัมพูชาแต่พื้นดินอันเป็นที่ตั้งยังเป็นของไทยเขาตัดสินเรื่องดินแดนค่ะทักษิณยกปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาแลกกับสิทธิ์ทำบ่อนคาสิโนที่เกาะกงแต่ความจริงคือกัมพูชาเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาใครจะไปลงทุนก็ได้ทั้งนั้นเขาต้อนรับหมดไม่ต้องเอาดินแดนไปแลกประการสำคัญไม่มีบ่อนคาสิโนที่ว่า ทักษิณยกปราสาทพระวิหารให้กัมพูชาเพราะต้องการผลประโยชน์จากสัมปทานแก๊สน้ำมันในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพราะทักษิณเป็นหุ้นใหญ่ของปตท.แต่ความจริงแล้วการปักปันเขตแดนทางบกของปราสาทพระวิหารใช้กฎเกณฑ์คนละชุดกับการปักปันเขตแดนทางทะเลและไม่มีหลักฐานว่าทักษิณมีหุ้นในปตท.และอื่นๆอีกมากมาย ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยอยากจะแก้ไขปัญหาพลังงานจริงๆนายกแพทองธารต้องไปหยิบข้อเสนอของคุณธนาธรเรื่องให้ทบทวนการทำสัญญาซื้อไฟฟ้าจากบริษัท Gulf Energy มาดูอย่างจริงจังรับรองว่าจะได้รับการปรบมือจากประชาชนทั่วประเทศทั้งแดงและส้มแก้ปัญหาได้รวดเร็วกว่าด้วยค่ะ
ในวาระของประชาชนความจริงมีหลากหลายเรื่องราวนะ
ค่ะ
เช่นเนี่ยนะครับ ลดค่าน้ำมันแก๊สไฟฟ้าทันทีไอ้นี่ไม่ทำนะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็รำวง นะครับเรื่องสสรก็มันก็ไปไม่ได้ นะครับจนกระทั่งมีปัญหา หลากหลายเรื่องราวเรื่องประชามติเรื่องนิรโทษกรรม
อืม อืม
ก็พาจนกระทั่งนะครับตามไปด้วยมีปัญหาเรื่อง112เนี่ย เพราะว่าจุดเริ่มต้น ตัวเองได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ 60 นะครับของที่มาของรัฐบาลเศรษฐาเพราะได้สวมาถึง152เสียง ความกระตือรือร้นมันก็ไม่เกิด
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องต่างๆตั้งแต่เรื่องค่าแรง นะครับ เรื่อง ทุกครอบครัวต้องมีรายได้ 20,000 บาท
อาใช่
นะครับ เรื่องอะไรอีกอะ เรื่องรถไฟฟ้า20 บาทต
ตลอดสาย
ลอดสายทุกสายทำทันทีนั้น
ค่ะ
ไปไปมามานั้นกำลังจะหาเรื่องใหม่กันขึ้นมา
อืม
ทีนี้ไอ้วาระเนี่ยนะครับในเรื่องผลประโยชน์ที่เราจะได้ขยายกันต่อไป เช่นการออกกฎหมายเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับขนส่งทางราง
อืม
มันก็เอื้อให้กับตัวคน นะครับให้กับกลุ่มทุนที่ให้เห็นอย่างชัดเจน การแก้สัญญา EEC เนี่ย นะครับก็เอื้อให้กลุ่มทุนอย่างชัดเจน
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับปัญหาเรื่อง MOU 44 ที่กำลังจะมีปัญหาเนี่ยมันก็ได้เป็นเครื่องสะท้อนว่าใครจะได้ประโยชน์ตรงไหนอย่างไร แม้กระทั่งการจะออกใบอนุญาตคาสิโนเนี่ย
อืม
ซึ่งก็จะมีตัวกลุ่มทุน ที่เกี่ยวข้องเห็นหน้า ว่าเกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาลนี้ทุกเรื่องราวเรื่อง EEC นี่ก็ใช่ขนส่งทางรางนี่ก็ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยครับในแต่ละเรื่องราวที่มันประหลาดใจก็คือว่า เรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับกับผลประโยชน์ของประชาชนไม่ทำ แต่จะทำในเรื่องที่ หาผลประโยชน์ จากประเทศชาติและประชาชน
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในท่ามกลางกระแสเนี่ยครับการออกมาข่มขวัญอะไรกันต่างๆวันนี้ออกอาการหลอน
อืม
สื่อบางสำนักเนี่ยนะครับผมด้วยความเกรงใจนะ ก็ ชวนผมกับพลโทภราดรไปบันทึกเทปเรียบร้อย ก็ถูกคุณขอมาไม่ให้ออกอากาศ
อ้าว
เพราะมีบุคคลสำคัญเข้าไปแทรกแล้วก็ร้องขอมา
อืม
เพราะฉะนั้นหลากหลายช่องทางเนี่ยเวลานี้เนี่ยมันมองเห็นอาการ
ค่ะ
นะครับของความที่เริ่มไม่มั่นใจ
อืม
ผมก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราคงจะถูกปิดกั้นกันเป็นมากๆนะครับการจำกัดการมองเห็นการไปล็อกในสื่อสาธารณะต่างๆแม้ว่าจะล็อกได้ไม่หมดหรอก
อืม
แต่ว่าไอ้ส่วนที่เขาล็อกได้เนี่ย
เขาก็ล็อก
นะครับ คือหมายความว่าถ้ารายการไม่ออกสดกันจริงๆกระทันหันจริงๆเนี่ยมีเวลาตั้งตัวเนี่ยนี่ก็จะโดนกัน
อืม
แต่ผมก็มีความเข้าใจกับสื่อมวลชนก็ นะครับว่าอยู่ในสถานะกันอย่างไร แต่มันชี้ให้เห็นถึงความกลัว นะครับว่าในยุคเผด็จการเนี่ยเราอาจจะแลเห็นบ้าง แต่ยุคในบ้านเมืองที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนั้น มันไม่ควรที่จะไปล้วง นะครับเกี่ยวข้องสั่งการทางตรงทางอ้อมก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาเถียงเลย มันพยานหลักฐานมันเยอะเหลือเกิน
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า อาการกลัวแบบนี้และการแก้ไขปัญหาด้วยเอาฝ่ามือปิดแผ่นฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่เนี่ยนะครับทางออกที่เดียว คือความจริงคุณก็ต้องสู้กับความจริง แต่ว่าเพราะความจริงคุณสู้ไม่ได้ นะครับแต่ละคนเนี่ย พูดฝ่ายเดียวเก่งเกือบตาย แต่ว่าเวลาจะมาเผชิญหน้าเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาเผชิญหน้า
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะผมหรือบุคคลอื่นๆก็ตาม เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยครับไม่สามารถที่จะสู้ในเรื่องข้อเท็จจริงกันได้ ผมยกตัวอย่างว่า ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องทำมาหากินเนี่ยเรื่องหาประโยชน์มันเร่งหมด คือวันนี้เนี่ยนะครับอะไรที่เอื้อกับเอกชน
อืม
และมีความสัมพันธ์ในเชิงลึก นะครับให้คนมีความรู้สึกได้ว่า ได้เกี่ยวข้องเป็นผู้อุปถัมภ์ นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็โครงการต่างๆก็จะเอื้อแก้สัญญา EEC นี่ก็เห็น เรื่องขนส่งทางรางนี่ก็เห็นตัวเดี๋ยวบ่อนเนี่ยจะเห็นตัวคนอีก
อืม
บ่อนเนี่ยจะเห็นตัวคนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องที่ผมบอกว่าการที่ทุกคนออกมาพูดเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประธานแบงก์ชาติ นะครับในวันพรุ่งนี้หรือแม้กระทั่งเรื่องก่อกูดก็ตาม
ค่ะ
การออกงานการของรัฐบาลเนี่ยซึ่งพรุ่งนี้ก็ทราบข่าวว่าจะคุยกับบรรดาพรรคการเมืองต่างๆกันในเรื่องนี้รวมกระทั่งเรื่องประชามติด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่มาทำความชัดเจน โดนแน่นอน ถามว่าเพราะอะไร เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย ไม่ได้มีการตอบที่ตรงคำถาม เพราะประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีปม
อืม
เรื่องการเสียดินแดนคุณยังไม่เข้าใจ และนี่นะครับความอวดดีทั้งหลายเนี่ย มันนำพาสู่การเสียดินแดน ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่ามาต่อสู้อธิบายว่า วันนี้เกาะกูดเป็นของไทยใครก็รู้ ไม่มีใครโง่ว่าเกาะกูดไม่เป็นของไทย แต่ว่าเนี่ยนะครับการดำเนินการต่อไปนี้เนี่ย
อืม
ในเรื่องผลประโยชน์ แหล่งพลังงาน ใต้ท้องทะเลนั้นเนี่ย มันจะนำพาไปสู่การเสียดินแดน
อืม
ถ้าเราไม่มีความชัดเจนกันเสียก่อนในเรื่องดินแดน คือถ้าเรื่องดินแดนไม่จบต้องยังไม่เจรจาเรื่องผลประโยชน์ และอาศัยในเวลาที่ตกลงเรื่องเขตแดนให้จบนี้ เอาสัญญาที่ประเทศไทยทำกับเชฟรอน ยกขึ้นมา และอะไรที่ประเทศไทยเสียเปรียบจะเดินไปสู่การยกเลิกได้หรือไม่ นั่นสัญญาเมื่อ50 กว่าปีที่แล้วยุคสงครามเย็น
ค่ะ
คุณเอามาค้ำคอกันได้ไงแล้วก็เงียบปากกันทั้งรัฐบาล
อืม
ไม่มีปัญญาที่จะอธิบาย รัฐบาลนายกรัฐมนตรีต้องตอบมาสิ ขนาดสัญญาเป็นยังเป็นของเชฟรอน การเนี่ยนะครับการที่รัฐบาลออกมายืนยันเป็นนโยบายของรัฐบาลเร่งด่วนก็เป็นผลจาก Thailand Vision และคนเขาก็มีข้อสงสัยกันแน่
อืม
ว่าเนี่ยนะครับมันมีความสุ่มเสี่ยง มันอยู่ที่มุมมอง นะครับว่าอะไรมันจะเป็นจุดสุ่มเสี่ยง บางคนบอกมันไม่สุ่มเสี่ยงคุณเอาอะไรมาการันตี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าทางการกัมพูชาเอง เขานะครับก็ต้องการชัดเจนเรื่องดินแดนเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การปกครองในกัมพูชาเรื่องชาตินิยมเขาจะเป็นลำดับต้น
อืม
แต่ของคนไทยเนี่ยครับพอพูดเรื่องดินแดนบอกเป็นพวกคลั่งชาติเลย
อืมเพราะคุณนพดลเขาพยายามยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเองก็ไม่ได้เคยมาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่เกาะกูดแล้วกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในสมาชิก UN ที่ต้องเคารพในส่วนของสนธิสัญญาต่างๆเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นปัญหากับเกาะกูดอะไรประมาณนี้
ก็คุณนพดลเคยโดนเรื่องอะไร นะครับ ที่มีเหตุต้องพ้นจากตำแหน่ง
อืม
นะครับต้องทบทวนช้าๆว่าเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะต่อสู้คดีในภายหลัง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนั้น เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมีความเปราะบาง ทางความรู้สึก อธิบายเรื่องเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติใครก็พูดได้ทั้งนั้นเหมือนอำเภอเกาะกูดมีกี่ตำบลมีกี่อบต.เอาแมวที่ไหนมาชี้แจงก็ได้
อืม
แต่หลักก็คือว่านะครับไอ้พื้นที่ที่เป็นอาณาเนี่ย นะครับรอบเกาะกูดทั้งหลายเนี่ยนะครับที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องบูรณภาพดินแดนนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ชัดเจน ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องดินแดนให้จบเสียก่อน พอไปยอมรับเนี่ยนะครับในเขตพื้นที่ตกลงผลประโยชน์ร่วม
อืม
เท่ากับนะครับเท่ากับมายอมรับเรื่องดินแดน
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นช่องว่าง เหมือนเหตุที่เราเสียดินแดนปราสาทพระวิหารจุดสุดท้าย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กัมพูชานั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะเขาจะไม่ออกอาการเหมือนทางประเทศไทย แต่ที่ประหลาดก็คือว่า ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ว่าเนี่ยนะครับสูบขึ้นมาได้ไม่ว่าแก๊สน้ำมัน คนไทยนี่ก็ได้ประโยชน์น้อยมากได้แค่ค่าภาคหลวง นะครับน้ำมันแก๊สก็ราคาเท่าเดิม เหมือนกับบ่อต่างๆหลุมต่างๆนะครับตั้งแต่สูบจนกระทั่งหมดไปหลายหลุมหลายบ่อแล้วเนี่ย ทำไมคุณไม่อธิบายความจริงให้กับประชาชน ว่าคุณรีบให้มากเท่าไหร่คุณก็รีบให้เชฟรอนมากเท่านั้น
อืม
แล้วถ้าคุณเอาดินแดนไปสุ่มเสี่ยงทำไม บอก15 ปีนะครับแหล่งพลังงานจะหมด ตอนนั้น15 ปีคุณอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแค่เจรจาตกลงให้เสร็จ ยกเว้นว่า นะครับภายในไม่กี่ปีนี้หมดแล้วภายในปี2 ปีถ้าไม่เตรียมตัวเนี่ย ไอ้นี่ไม่ใช่เลย เรายังมีเวลาที่จะตกลงเรื่องเขตแดนกันให้ชัด
อืม
ถ้าตกลงเรื่องเขตแดนไม่ได้เนี่ยเพราะ50 กว่าปีนะที่มันจบไม่ได้ก็เพราะเรื่องเขตแดนเนี่ย
อืม
วันนี้ยังไม่เข้าใจเลย ว่ามันเรื่องที่มันเซนซิทีฟกับคนทั้งสองชาติเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือเรื่องดินแดนบูรณภาพของดินแดนแต่นี่ดูเสมือนเนี่ยนะครับโอ้โหอธิบายแต่ละเรื่องเนี่ยนะคือไม่ต้องอธิบาย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดราชกี่ตำบลนายกโอ้ ไอ้นั่นน่ะถามกูก็ได้กูก็กดใครก็รู้ นะครับแต่ว่าหลักเนี่ยนะครับว่ากัมพูชาเขาขีดเส้น นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องตกลงกันอย่างชัดเจนซะก่อน เพราะเนี่ยนะครับจุดนี้มันมีความละเอียดอ่อน นะครับมันมีผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องผลประโยชน์คุณไปตกลงเรื่องผลประโยชน์ก่อนดินแดนได้ไงคุณไปแบ่งได้ยังไงอะถ้ามันยังไม่ชัดเจนเรื่องดินแดน
อืม
ดินแดนเนี่ยนะครับทำให้การแบ่งเนี่ยนะครับผลประโยชน์มันมีความเป็นธรรมไหม ถ้าตกลงเรื่องดินแดนไม่ได้คุณจะไปตกลงผลประโยชน์ล่วงหน้าได้ไง คุณคำนวณเอาสูตรไหนมาคำนวณ
อืม
เห็นไหมแต่ถ้าดินแดนเสร็จกันก่อน นะครับพื้นที่ไหนเนี่ยนะครับ ในทางทะเลที่เป็นพื้นที่ทับ ไอ้นั่นก็ต้องแยกไปแต่พื้นที่นะครับของไทยของกัมพูชาไอ้นี่คนละส่วนกัน นะครับมันก็จะต้องตกลงเฉพาะพื้นที่ที่ทับกัน ซึ่งไม่ใช่กรณีเกาะกูดเนี่ยคือไอ้ตัวเกาะกูดเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าการขีดเส้นพานู่นพานี่กันมา
ใช่
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำยากอยู่แล้วแต่ถ้าไปตกลงเนี่ยครับเรื่องผลประโยชน์ก่อน ระยะยาวนี่ส่งผลเลย
อือฮึ
นะครับโดนเอาดื้อๆไม่มีใครการันตีได้ว่าเราจะชนะคดี ดังนั้นเนี่ยนะครับ แทนที่ว่าคุณจะทำสองเรื่องพร้อมๆกัน ไม่ยากเลย นะครับเอาสัญญา เชฟรอนมา ตกลงกับกัมพูชาเรื่องเขตแดนให้จบและเป็นประเด็นสาธารณะ เป็นสิทธิประชาชนพึงต้องรู้ ถ้าตกลงเรื่องดินแดนเนี่ยนะครับไม่ได้
ก็อย่าไปเจรจาในผลประโยชน์ตรงทางทะเล
ก็ถูกสิ เพราะเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับยังไม่ได้จนมุมในเรื่องพลังงานณขณะนี้ดิ แต่ว่าไอ้ความอยากได้เนี่ยมันมี
อืม
นะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับความเป็นจริงนั้น ทำให้ประเทศไทยมันได้ประโยชน์ให้คนไม่มีความรู้สึกว่า เราจะได้ราคาพลังงานลดลง ไม่ว่าแก๊สน้ำมันแม้กระทั่งไฟฟ้าก็ตาม เพราะว่าแก๊สก็เอาไปปั่นไฟ แต่นี่ไม่มีหลักประกันอะไรโจ้งโจ้งโล่งโล่ง นะครับหาวาทกรรมมาทายท้าเรื่องคำว่าคลั่งชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกว่านี่จะกลายเป็นชนวนยังไม่เข็ดหลาบกันอีกนะ โดนกันมากี่รอบแล้ว
อืม
เพราะมันมีความละเอียดอ่อนและไม่มีคนไทยคนไหนก็ยอมไปเพราะอ้าปากคนก็เห็น นะครับคือหมายความว่า คนที่มาพูดคนก็สงสัยอยู่แล้ว และจนกระทั่งเนี่ยนะครับนำพาไปสู่เพราะความสงสัยคนมีอยู่เดิมอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับพอสะกิดแผล ไปไกลเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย นะครับผมก็ฝากไว้สองแนวทางก็คือว่าเอาสัญญามารื้อเสีย เลิกได้ต้องเลิกนะครับแล้วก็จัดการกันใหม่ แล้วตกลงดินแดนให้เรียบร้อยและเนี่ยครับสองข้อนั้นเนี่ย นะครับก็ต้องตอบคำถามข้อที่3ว่า คนไทยจะได้ราคาพลังงานไม่ว่าน้ำมันแก๊สไฟฟ้าลดลงยังไง นะครับตามราคาที่คุยไว้ในการหาเสียงทำทันทีนั่นแหละนะครับแต่ว่าพวกคุณมันจำไม่ได้เอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือความประหลาด
อืม
ผมก็บอกว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับในแต่ละเรื่องที่ใช้ความกล้าผิดปกติเนี่ย แต่สถานการณ์นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ วันจันทร์
จันทร์ค่ะ
มะรืนวันอังคาร
ใช่ค่ะ
นะครับวันจันทร์ที่
ค่ะ
4อังคารที่5พุธที่6เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองกันทั้งสิ้นว่า วันพุธที่6เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัย รับหรือไม่รับคำร้องของธีรยุทธสุวรรณเกษรหรือไม่
ค่ะ
ถ้ารับเสียงจะ 90 หรือจะ 81
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ ข่าวณวันนี้ไม่ว่าข่าวเรื่องที่ปปช.จะดำเนินคดี
ค่ะ
กับผู้บริหารทั้งโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์เนี่ย
บริหาร ค่ะ
ก็ให้ดูอย่างใจเย็น
อืม
การขยับของกกต.วันที่ 28 29 เนี่ย นะครับกรณีเรื่องคำร้องในคดียุบพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย ในเรื่องประเด็นการครอบงำและเนี่ยนะครับรายงานของกรรมการสิทธิ์ และผลสอบของแพทยสภา เพราะเนี่ยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเนี่ยนะครับถ้าวินิจฉัยได้ ในวันพุธนี้นะครับซึ่งถ้านับเวลาเนี่ย
อืม
เราต้องดูว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ทางอัยการสูงสุดจะส่งคำร้อง มายังศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่คำร้องอะคำชี้แจง
อ่าใช่ค่ะ
นะครับมายังศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งจะครบกำหนดในวันที่วันพุธ
อืม
นะครับในกรอบระยะเวลา
15 วัน
15 วัน คือให้ดูง่ายๆว่าวันที่23วันปิยะเนี่ย นะครับถ้าเขาขยับมาวันที่24มันก็ไม่ทันวันที่15วันในวันพุธที่6เพราะฉะนั้นเขาร่นมาวันที่22เห็นไหมมันจะไปชน15วันพอดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าวันพรุ่งนี้เราเห็นร่องรอยว่า อัยการสูงสุดได้ทำคำชี้แจงกรณีคำร้องของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ย และก็ดูว่านะครับวันพุธนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะประทับรับฟ้องหรือไม่รับคำร้องหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งผมก็เชื่อนะครับหลักการวิเคราะห์ไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้น นะครับ
เป็นความเชื่อล้วนๆ
เหมือนซื้อหวยกัน นะครับไม่90ก็81